พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบห้า วันล่วงหน้า ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด จากแบบจำลองของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF ช่วง สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม หกแปด ทิศทางลมยังแปรปรวน ลมหนาวยังไม่เริ่มต้นพัดชัดเจน แต่กลายเป็นลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมแทน ร่องมรสุมยังพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ฝนยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังต้องระวังฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทมและปริมณฑลยังมีความเสี่ยงสูง ส่วนตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกแปด เป็นต้นไป ประเทศไทยตอนบนลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมทิศตะวันออก และลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้น ช่วงแรกๆยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดแน่ทิศได้มากขึ้นประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป ฝนน้อยลงบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน อากาศจะเริ่มเย็นลง ลมตะวันออกเฉียงเหนือแรงขึ้น และต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ มาในจังหวัดที่มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมา ภาคอีสานอาจมีทั้งฝนและอากาศเย็นลง ต้องระวังรักษาสุขภาพช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง เป็นสัญญาณการเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาว แต่จะเข้าวันสู่ฤดูหนาววันใด รอให้เงื่อนไขต่างๆ ครบถ้วน กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น ซึ่งจากแบบจำลองนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนตลอด ต้องติดตามเป็นระยะระยะต่อไป